อยู่บ้านก็อาร์ตได้กับคอร์สสีน้ำออนไลน์วิวทิวทัศน์ สำหรับมือใหม่ถึงวาดรูปไม่เป็นก็เรียนได้ มีทั้งหมด 10 คลิปเพียง 950 บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับอาร์ตละวาดนะคะ วันนี้ก็จะพามาคาเฟ่กันอีกแล้วนะคะ ชื่อคาเฟ่ก็ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะพามาวาดเนี่ยก็จะไม่ใช่ตัวกาแฟหรือว่าขนมในร้านนะคะ แต่ว่าดูจากการตกแต่งร้านเนี่ยแน่นอนนะคะ ว่าก็จะเป็นพวกแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ใช้ตกแต่งร้าน ซึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลเนาะ เป็นแบบขาวสะอาดเรียบๆแบบนี้เลย ซึ่ง จะเป็นตัวโซฟานะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบเป็นพวกแบบหมอนอิงน่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการวาดตัวสิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปทรงแบบเรียบๆแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงสีกันยังไงนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่การร่างภาพเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะวาดเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเติมสัดส่วนนะคะ ให้มันตรงกับตัวโซฟาเนาะ อย่างเช่นตัวแบบที่พิงแขน ตัวที่นั่ง หรือว่าตัวที่พิงหลังนะคะ นี้เราก็จะค่อยๆร่างองค์ประกอบไปให้ครบเนาะ ส่วนตัวหมอนอิงเนี่ยก็จะมีลายแบบกราฟิกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะมีหมอนอิงที่เป็นตัวดอกไม้นะคะ พอเราร่างแล้วเนี่ยเราก็ไม่ลบเส้นนะคะที่ไม่ใช้ออกเนาะ ให้มันแบบว่าจางๆหน่อยนะคะ แล้วก็เริ่มลงสีรองพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ผสมเทานิดนึงเนาะ แล้วก็ ใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะคะ ก็จะเติมตรงขอบนะคะ ให้เข้มก่อนเนาะ แล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยจุ่มน้ำ แล้วก็ค่อยๆเบลนสีที่อยู่ตรงขอบนะคะ เข้ามาด้านในเนาะ ให้ค่อยๆจางลงนะคะ ก็จะได้เส้นขอบของตัววัตถุเนี่ยที่ชัดขึ้นนะคะ ส่วนตัวกราฟิกหรือว่าสีอื่นๆที่ใช้ใน แบบ ให้คุมโทนให้ดูเป็นโทนเดียวกันนะคะ เราก็จะใช้สีหลักเนี่ยผสมกับสีน้ำตาลอ่อนนะ อย่างเช่นแบบตัวเค้กที่เป็นสีม่วงเนี่ยก็จะผสมสีน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้ภาพมันดูคุมโทนเนาะ เติมพื้นด้วยนะคะ เพื่อให้แบบตัวโซฟาเราดูไม่ลอยเนาะ ก็จะได้เหมือนตั้งอยู่บนพื้นนะคะ แล้วตัวดอกไม้ไข่ดาวของเราก็จะใช้เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ค่อยๆเติมให้มันมีรูปทรงที่แบบดูนูนขึ้น ตัวหมอนก็จะตกแต่งไปตามแบบจินตนาการเราได้เลยนะคะ โซฟานะคะ เก็บรายละเอียดครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการทำเหมือนเดิมก็คือเติมขอบนะคะ ให้เข้มขึ้นนะ แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยค่อยๆเบลนเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็เน้นตรงส่วนที่เป็นขอบหมอนนะคะ ให้ดูแบบว่าหมอนเนี่ยดูพิงเข้าไปแล้วก็มีเกิดเงาบนโซฟานะคะ ส่วนตัวลายกราฟิกของหมอนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นปากกาดำนะ เป็นตัวตัดเส้นให้ดูแบบมีลวดลายอะไรประมาณนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวโซฟามินิมอลนะคะ โอกาสหน้าถ้าอยากให้วาดสิ่งของหรือว่าอยากให้ไปวาดอะไรที่ไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจเรียนสีน้ำ สามารถเรียนคอร์สสีน้ำออนไลน์กับเราได้ เพียงคอร์สละ 950 บาท เรียนได้ไม่จำกัด inbox มาที่แฟนเพจอาร์ตละวาดได้เลยค่ะ